เขาสงสัยเหลือเกินนะ บางทีเนี่ยเขาเอากล้วยไม้สายพันธุ์หนึ่งมาผสมกับอีกสายพันธุ์หนึ่งทั้งที่มันออกดอกคนละห้วงฤดูนะ บางตัวออกเดือนกุมภา กับบางตัวออกเดือนมีนานะแล้ว เขาจะเอามาผสมพันธุ์กันได้อย่างไร ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ ก็ หลายๆคนนะฮะติดตามช่องมิสเตอร์ชลแล้วก็อยากจะรู้โน่นอยากรู้นี่สอบถามเข้ามาวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่มิสเตอร์ชลเนี่ย มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้กับคนที่รักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แล้วบางท่านเนี่ย มีความใฝ่ฝันนะอยากจะผสมพันธุ์กล้วยไม้เป็นอยากจะเพาะเลี้ยงกล้วยไม้เองได้นะเราเรียกว่าความใฝ่ฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกันวันนี้ครับมีคนสอบถามมาอีกเช่นเคยสอบถามมาว่า เขาสงสัยเหลือเกินนะ บางทีเนี่ยเขาเอากล้วยไม้สายพันธุ์หนึ่งมาผสมกับอีกสายพันธุ์หนึ่งทั้งที่มันออกดอกคนละห้วงฤดูนะ บางตัวออกเดือนกุมภา กับบางตัวออกเดือนมีนานะแล้ว เขาจะเอามาผสมพันธุ์กันได้อย่างไรนะเรียกว่าวันนี้มิสเตอร์ชล มา เรียกว่ามาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะว่าเทคนิควิธีการนะที่เราจะ ทำผสมพันธุ์แบบข้ามสายพันธุ์แล้วคนละห้วงเวลากันได้มันมีเทคนิคแบบนี้ครับสิ่งที่ท่านจะต้องมีก็คือนี่ครับ ไม้ จิ้มฟันก็ได้นะไม้จิ้มแขวนี่แหละนะแล้วอันนี้ครับเป็นแคปซูลยาหาซื้อได้ ตามร้านขายยาทั่วไปนะร้านใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะถ้าร้านเล็กๆเขาก็คงไม่มีแคปซูลขายนะนี่ครับเป็นแคปซูลยากับไม้จิ้มฟัน เราไปดูเทคนิควิธีการนะครับก็คือนำเกสรของกล้วยไม้ชนิดหนึ่งเก็บไว้ในแคปซูลนะฮะแล้วเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นในช่องผัก คุณรู้ไหมครับเกสรอันเนี้ย เก็บไว้ได้ถึง2ปี แล้วก็ทีนี้แหละครับใช้จินตนาการสร้างสรรค์เลยไปเจอกล้วยไม้สายพันธุ์แปลกๆที่ไหน หลากหลายเนี่ยเอาเลยครับนี่ จินตนาการโลดแล่นนะนำเกสรอันนี้แหละครับ ไป ใส่ ผสมกับอีกสายพันธุ์หนึ่งคนละห้วงฤดูนะครับ ก็ ลุ้นแล้วครับหลังจากนั้นว่าเราจะได้ฝักไหมนะเรียกว่าการทำกล้วยไม้เนี่ย ขึ้นอยู่กับเราแหละครับว่าเราจะเป็นคนกำหนด สำหรับ หลายๆท่านอยากจะมีกล้วยไม้เป็นของตัวเองนะ ปลูกเลี้ยงผสมพันธุ์เองนะแล้วก็ ทำทุกอย่างทั้งกระบวนการด้วยตัวเองเนี่ย ถือว่า ติดตามช่องมิสเตอร์ชลครับ นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บเกสรกันแล้วก็ อย่าลืมนะครับนำไปเก็บรักษาไว้2 ปีครับ เกสรยังใช้ได้ครับและนี่ก็เป็นเจ้ากุหลาบโรเลนเซียแหละครับ จริงๆแล้วเนี่ยมิสเตอร์ชลก็อยากจะได้มานานแล้วอยากจะชมดอกความสวยความงามของเขานานๆแต่ว่า วันนี้ก็ต้องตัดใจแล้วครับนะเพราะว่าพอเราผสมปั๊บนี่เขาจะเริ่มเหี่ยวทันทีแต่สิ่งแรกครับวันนี้มาดูการเก็บเกสรครับ เห็นไหมครับนี่ก็คือเราสะกิดเกสรเข้ามาเลยครับนี่เกสรติดมาแล้วครับแล้วทำยังไงครับนี่ใส่แคปซูลเอาไว้ นี่ ใส่แคปซูลเอาไว้นะครับ นี่ ก็ เก็บมาหลายๆอันก็ได้นะครับแล้วก็ ปิดฝาแคปซูลนี่ฮะ เก็บมาหลายๆอันเลยสะกิดแค่สะกิดตรงจมูกเนี่ย สะกิดปั๊บเขาก็จะติดมาแล้วเกสร นี่ครับติดมาแล้วครับ เก็บทีหลายๆอันเลยครับนี่ ใช้ไม้สะกิดปั๊บนี่ติดมาแล้วครับ นี่ครับ ติดสะกิดพอสะกิดมา นี่ครับเห็นเกสรไหมครับ เราก็เปิดฝาแคปซูลออกนี่ เปิดฝาแคปซูลออกครับนี่ แล้วก็นำเกสรนี่ฮะ ลูดเลยครับนี่ เนี่ย เกสรก็อยู่ เก็บไปทั้งเปลือกเกสรแล้วก็เมล็ดเกสรอยู่ในนี้เลยนะฮะ เก็บไว้เนี่ยอันเนี้ย1 ดอกก็จะมีเกสรตัวผู้อยู่2 เม็ดนะครับนี่4 ดอกก็มี8 เม็ด เวลาเอาไปผสมพันธุ์เนี่ยก็สามารถที่จะแยกเม็ดได้ทำไม้สายพันธุ์ดีๆเราเก็บไว้นะแล้วเราก็เอาไปผสมข้ามสายพันธุ์ได้เลยนะต่างฤดูกาลเอาเก็บเพิ่มเติมนะ แหมเสียดายจริงๆจำเป็นฮะเพราะว่า โอกาสที่เราจะผสมพันธุ์ติดก็ช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่เขามีดอกนะ ก็ เลือกเอาครับถ้าเราจะชมความสวยความงามก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าเรานำมาผสมพันธุ์ก็เป็นการต่อยอดในอนาคตแหละครับนะ กุหลาบลอเรนเซียนี่ก็ นำไปผสมพันธุ์กับหลักการทั่วๆไปนะฮะถ้ามันไม่พิเรนจนเกินไปนะเอาไปผสมพันธุ์กันเนี่ย มิตรชลก็อยากจะให้ข้อเสนอแนะนะฮะว่า นำไปผสมพันธุ์ไม้ที่มันสกุลใกล้เคียงหรือสกุลเดียวกันนะฮะได้โอกาสได้ฝักสูง แต่บางคนถ้าแบบแหมอย่างฉันนี่ต้องสร้างประวัติศาสตร์ไม้แปลกๆพิเรนพิเรนก็เอาที่สบายใจครับถ้าได้ฝักก็ลุ้นกันไปเปิดฝักกันอีกทีหนึ่งนะ นี่ฮะ ก็ นำมาใส่ในแคปซูล นี่ฮะ นี่ครับนำมาใส่ในแคปซูลแล้วก็ปิดฝาแคปซูลนะนี่ นะ ก่อนที่จะนำไปเก็บนะฮะเอาไปแช่ไว้ในห้องผักนะอาจจะหากระป๋องหรือกล่องทัพเปอร์แวร์อะไรก็ได้แล้วก็เอาไปเก็บไว้อย่าลืมนะครับเขียนกระดาษเล็กๆใส่ไว้ในแคปซูลนี้ด้วยยิ่งดีเดี๋ยวจะลืมว่ามันเป็นไม้อะไรแปะสติกเกอร์ก็ได้เขียนนะครับ อ่ะเท่านี้แหละครับการเก็บเกสรกล้วยไม้เดี๋ยวไปดูวิธีการเก็บในช่องผัก และนี่ก็เป็น สติกเกอร์นะฮะ ถ้าเรามีสติกเกอร์ก็ เขียนเข้าไว้หน่อยนึงเดี๋ยวจะหลงจะลืมนะ เขียนไปเลยครับ โลเลนเซีย แท้ แล้วหลังจากนั้นก็ นี่ครับแคปซูลที่เราเก็บไว้ ก็นำสติกเกอร์เนี่ยฮะมาพันไว้แล้วก็ นี่ครับ พันไปเลย แปะไว้ ก็อย่าไปแปะตรงตะเข็บนะเดี๋ยวแกะไม่ออกนะมันจะมีตะเข็บของแคปซูล นี่ฮะ นะฮะ แถวนี้แหละครับ เนี่ยโลเลนเซียนะฮะ แท้ ตัวอาจจะเล็กหน่อยเดี๋ยวก็ขยายเอานะนี่ครับ เท่านี้ครับเราก็นำไป แช่ไว้ใน ช่องผักของตู้เย็น2 ปีครับ ลืมบอกไปครับนี่บางคนบอกว่าจะเก็บอย่างไรไอ้กระปุกขนมแบบนี้ฮะที่เขาถ่ายมาเราก็เอาใส่ไว้เนี้ยนี่ เก็บไว้นะแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นนะ เก็บไปได้2 ปีครับ สุดยอดนะฮะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับแฟนๆที่รักการ ทำกล้วยไม้หรือปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับก็ ชอบอกชอบใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบนะฮะ ของ กล้วยไม้นะธรรมชาติกล้วยไม้ป่าที่นำมาปลูกเลี้ยงนะครับนี่ หลังจากผ่านไปประมาณ 2-3 สัปดาห์นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย 6-7 วันก็เห็นผลแล้วครับรากออกมานี่การใช้ดีรูทปลูกกล้วยไม้ป่านะเห็นไหมครับดูรากครับเปรียบเทียบกับอีกตอครับไม่ได้ใช้ ดูครับนี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับนี่ ปลูกวันเดียวกันครับแต่ว่าผลที่ได้แตกต่างกัน โดยสิ้นเชิงนะนี่ ดูกันให้เห็นจะชัดๆกันอีกทีเปรียบเทียบกันใกล้ๆกันไปเลย นี่ เห็นไหมครับ ระหว่างสองตอนี้นะครับนี่ ดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มัน ได้ผล เป็นที่สะใจไม่ใช่เป็นที่น่าพอใจครับ ดีรูทครับ สำหรับกระตุ้นรากกล้วยไม้